ถือว่าเป็นงานวิจัยชิ้นแรกๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ MRV นะคะถ้าย้อนไปสักประมาณปีกว่าเกือบ2ปีนั้นเนี่ยประเด็น MRV นั้นเนี่ยเริ่มเข้ามาใกล้ตัวประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วทางสกวเองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นความสำคัญว่าเราควรที่จะหาข้อมูลได้แล้วนะคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเวทีเจรจา มันก็เลยเป็น จุดกำเนิดของตัวโครงการวิจัยเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่จะนำท่านเข้าสู่เรื่องของรายละเอียดนั้นเนี่ยก็จะนำเสนอเริ่มต้นจากการทำความรู้จักเรื่องของ MRV ก่อนว่า MRV คืออะไรนะคะรู้จัก MRV ก็ต้องรู้จัก NAMA ด้วยนะคะคิดว่าหลายท่านในห้องนี้อาจจะยังไม่เคยรู้จักทั้งสองคำเลยก็อาจจะมีนะคะค่ะก็จะนำเกริ่นเรื่องของตัว definition นิดนึงนะคะแล้วก็จะเล่าถึงเรื่องผลการศึกษานะคะแล้วก็สรุปงานวิจัยที่เราจะต้องทำกันต่อรวมถึงงานวิจัยที่ยังขาดอยู่แล้วก็อาจจะได้ contribution จากท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะที่นั่งฟังอยู่แล้วกลับไปคิดงานต่อนะคะมาช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ให้มันเกิดภาพที่สมบูรณ์นะคะ เริ่มต้นเรื่องของนิยามก่อนละกันนะคะตัว MRV ตัว MRV เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือตัวเครื่องมือนะคะคล้ายๆกับตัวเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมคุณภาพของโครงการที่เกี่ยวข้องกับก๊าซเรือนกระจกนะคะเพื่อจะควบคุมให้โครงการเหล่านั้นเนี่ยมีคุณภาพมีความน่าเชื่อถือนะคะเปรียบเทียบกันได้นะคะ ซึ่งไอ้ตัว definition จริงๆของมันเนี่ย ตัว M ตัวแรกนี่คือ measurement นะคะ measurement ก็คือการหาปริมาณหรือการวัดนั่นเองนะคะการวัดก๊าซเรือนกระจกนะคะโดยใช้ ทำได้2วิธีนะคะอย่างแรกก็คือสามารถที่จะคำนวณนะคะตามหลักของวิทยาศาสตร์หรือตามหลักของวิศวกรรมก็ได้อาจจะใช้ mass balance energy balance นะคะหรือท่านอาจจะใช้อุปกรณ์ในการตรวจวัดที่มีประสิทธิภาพนะคะในการตรวจวัดบอกวัดปริมาณออกมาก็ได้เหมือนกันนะคะส่วนตัว R นะคะตัว R คือ reporting เป็นเรื่องของการรายงานนะคะเป็นการนำเสนอรายละเอียดของโครงการเพื่อความโปร่งใสนะคะโครงการของท่านทำอะไรมีวิธีการดำเนินงานอย่างไรมีผลอย่างไรได้ผลอย่างไรนะคะแล้วก็ format ตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะให้ทุกโครงการนั้นสามารถรายงานอยู่ในรูปแบบเดียวกันนะคะเราก็จะสามารถเปรียบเทียบข้อมูลกันได้ด้วยนะคะและนำไปใช้ประโยชน์ใน ส่วนอื่นๆได้อีกด้วยนะคะ ส่วน V ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะน่าจะยากที่สุดในบรรดา3ตัวตัว V คือ verification นะคะภาษาไทยเราใช้คำว่าการทวนสอบ นะคะซึ่งการทวนสอบนั้นเนี่ยแน่นอนวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อความโปร่งใสของโครงการนะคะว่าโครงการนั้นเนี่ย ได้ดำเนินการมา อย่างถูกต้องหรือเปล่านะคะซึ่งจริงๆเราสามารถทำได้2วิธีวิธีแรกก็คือใช้ระบบควบคุมมาตรฐานนะคะอย่างเช่นกรณีของ ISO นะคะ วิธีที่2คือการทวนสอบโดย third party นะคะโดยบุคคลที่3ซึ่งไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางโครงการนะคะก็สามารถทำได้2วิธีนะคะอันนี้คือเป็น definition ของตัว M ตัว R แล้วก็ตัว V ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมต้องทำ MRV ด้วยทำไมต้องมี MRV นะคะ ถ้าย้อนกลับไปสมัยเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของ MRV เนี่ยอยู่ที่ประมาณขอบ13นะคะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ทางกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มของ Annex 1 นั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าลำพังเนี่ยจะให้ตัวเขาเนี่ยลดแก๊สอย่างเดียวมันคงไม่พอ เขาต้องการให้ประเทศที่พัฒนาที่กำลังพัฒนามีส่วนร่วมในการดำเนินงานลดแก๊สด้วยนะคะ แล้วก็ในบางโครงการของประเทศกำลังพัฒนานั้นเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนจากประเทศที่พัฒนาแล้ว และรวมถึงมูลนิธินะคะสิ่งแวดล้อมโลก ทีนี้เราจะควบคุมคุณภาพโครงการเหล่านั้นนี่ให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันได้อย่างไรนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราน่าจะมีกระบวนการนะคะตัว M ตัว R ตัว V ที่ เป็นที่น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับของ สมาชิกในภาคีนะคะ ตัว MRV เนี่ยนอกจากที่จะทำให้คุณภาพของโครงการนี้เป็นที่น่าเชื่อถือแล้วเนี่ยก็ยังเป็นไปตามหลักการของ UNFCCC นะคะซึ่งเขาโฟกัสไว้ว่าโครงการเหล่านั้นจะต้องมี ความโปร่งใสนะคะ transparency ตัวแรกนะคะแล้วก็มีความถูกต้องนะคะสามารถเปรียบเทียบกันได้ มี consistency คือความสอดคล้องนะคะแล้วก็มีความสมบูรณ์นั่นเองนะคะนอกจากนี้เนี่ยโครงการที่ผ่านระบบ MRV มาเนี่ยยังสามารถทำให้เรา หาปริมาณแก๊สเรือนกระจกที่ถูกต้องนะคะ สอดคล้องกับความเป็นจริง เพื่อที่จะนำไปสู่การกำหนดเป้าหมายได้ใกล้เคียงนะคะ เพื่อนำไปสู่การกำหนดเป้าหมายและก็นโยบายต่างๆในอนาคตได้อย่างใกล้เคียงความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างกรณีของอาจารย์ ชโลธรที่เล่าถึงเรื่อง2องศาเนี่ยค่ะคือถ้าระบบการเก็บข้อมูลเราเนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือตัว2องศานั้นมันก็อาจจะเป็น2องศาที่อาจจะเชื่อถือไม่ได้นะคะถ้าเรามีระบบที่เชื่อถือได้ ค่าตรงนั้นก็จะใกล้เคียงความจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้พอรู้จัก MRV แล้วเนี่ยก็ต้องรู้จักตัวคู่หูของเขานะคะก็คือ NAMA นะคะที่ NAMA คืออะไรถ้าจะได้เคยได้ยินว่า NAMA เนี่ยแล้ว NAMA มันคืออะไร NAMA นี่มันย่อมาจากคำว่า nationally appropriate นะคะ mitigation action นะคะหรือเราเรียกง่ายๆว่าเป็นแผนการลดก๊าซของประเทศละกันนะคะเรียกสั้นๆนะคะทีนี้ตัวแผนการลดก๊าซของประเทศนั้นเนี่ย จะต้องมีระบบควบคุมคุณภาพมาคู่กันนะคะระบบนั้นเรียกว่าระบบ MRV นั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ไอ้คำว่า NAMA นั้นเนี่ยมันจะเป็นเน้นเรื่องของโครงการลดก๊าซเรือนกระจกในภาคสมัครใจของประเทศกำลังพัฒนานะคะเวลาเราพูดถึงโครงการลดแก๊สเนี่ยมักจะออกของประเทศกำลังพัฒนานั้นเนี่ยจะเน้นเรื่องของภาคสมัครใจ เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ถูกบังคับนะคะให้ต้องลดก๊าซแล้วก็ไม่มีเป้าหมาย แต่เราเนื่องจากว่าเราก็พยายามที่จะทำตัวเป็นคนดีใช่ไหมคะที่จะช่วยเหลือ โลกในการลดก๊าซเราก็ propose โครงการลดแก๊สเข้าไปนะคะแล้วก็ต้องพร้อมกับระบบ MRV ที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนั้นเนี่ยโครงการที่ประเทศที่ประกาศ NAMA เนี่ยก็มีหลายประเทศแล้วนะคะ อย่างเช่นจีน อินโดนะคะปากีอินเดีย แต่ก็ยังไม่มีประเทศไทยนะคะประเทศไทยเนี่ยมีแค่โครงการที่เข้าข่าย แต่ยังไม่ใช่ NAMA นะคะทางนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะสืบเนื่องมาจากเรายังไม่มีข้อมูล backup เพียงพอในการตัดสินใจว่าเราจะมี NAMA อย่างไรนะคะนิยามก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะซึ่งส่วนนี้ยังคงต้องมีการศึกษาวิจัยนะคะต่อไป ตัว NAMA เองนั้นเนี่ย จะมีทั้งส่วนที่ประเทศดำเนินการเอง support ตัวเองใช้เงินของรัฐบาลตัวเอง หรือโครงการนี้ขอรับเงินสนับสนุนจากต่างประเทศก็ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะมีชาร์ตต่อไปนะคะจะอธิบายให้ท่านเห็นภาพมากขึ้นนะคะว่า NAMA แบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะแนวทางในการทำ MRV ที่เกี่ยวข้องกับ NAMA นั้นมีเยอะแยะเลยนะคะอย่างโครงการ JMRV นั้นเนี่ยเป็นระบบ การตรวจสอบคุณภาพของโครงการของธนาคารญี่ปุ่น ที่ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน แก่โครงการลดแก๊สใน ประเทศที่กำลังพัฒนานะคะญี่ปุ่นให้เงินประเทศไทยทำโครงการทีนี้เขาก็ต้องตรวจสอบว่าโครงการที่เขาได้เงินที่ได้เงินเขาไปเนี่ย มีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน เขาก็จะพัฒนาระบบของเขาขึ้นมาเอง มี M อย่างไร R อย่างไร V อย่างไร ถ้าเราเป็นคนรับเงินเขาเราก็ต้องปฏิบัติตามเขา อันนี้จะเล่าให้ท่านฟังสักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการของ MRV นะคะ อย่างที่เรียนท่านไปว่ากำเนิดมาในสมัยของ COP 13 ตั้งแต่ปี 2007 นะคะตอนนั้นเนี่ยก็มีคนพูดถึงเรื่องของ MRV แล้วว่าเราน่าจะมีระบบควบคุมคุณภาพของโครงการลดแก๊สในประเทศหน่อยนะแต่พูดภาพกว้างๆไว้นะคะว่าระบบนั้นเราใช้ชื่อว่าระบบ MRV แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนมากขึ้นจนกระทั่งมาเป็น COP 14 นะคะ COP 14 ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันประเทศพัฒนาแล้วนั้นเนี่ย MRV ของคุณควรจะเป็นลักษณะของ legal binding คือมีข้อผูกมัดทางกฎหมาย แล้วก็ต้องพัฒนาตัว MRV ขึ้นมาควบคู่กันด้วยนะคะแต่สำหรับประเทศอย่างเราประเทศกำลังพัฒนานั้นเนี่ยเอาเป็น ภาคสมัครใจก่อนละกันนะคะแล้วก็คุณก็ควรที่จะพัฒนาระบบควบคุมคุณภาพของคุณขึ้นมาเองนะคะในเริ่มต้นนี้เขายังไม่ได้โฟกัสเรื่องของพัฒนาระบบขึ้นมาเอง แต่จะโฟกัสเฉพาะโครงการที่ได้รับเงินสนับสนุนจากต่างประเทศนะคะจะขอจากมูลนิธิสิ่งแวดล้อมโลก หรือว่าได้ รับเงินช่วยเหลือจากประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ พอมาโคเปนเฮเกนนั้นเนี่ยอันนี้พูดถึงแล้วค่ะพูดถึงว่าประเทศกำลังพัฒนานั้นเนี่ยถ้าหากคุณมี NAMA นะคุณจะต้องมีอย่างน้อยคือ domestic MRV คือ MRV ที่พัฒนาขึ้นมาภายใต้บริบทของประเทศนะคะซึ่งอาจจะไม่ได้มีความเข้มงวดเท่ากับระบบของ International MRV นะคะและถ้าหากคุณขอเงิน ขอการสนับสนุนเนี่ย NAMA ของคุณจะต้องมี Inter MRV นะคะระดับของ International MRV พอมาขอบ 16 มันก็ยิ่ง มีความเข้มข้นมากขึ้น นะคะโดยที่ประเทศกำลังพัฒนานั้นเนี่ยต้องส่งรายงานแห่งชาตินะคะทุกๆ 4 ปี รวมถึงจะต้องส่งบัญชีแก๊สด้วยทุกๆ 2 ปี ตรงนี้ค่ะไอตัวบัญชีแก๊สเรือนกระจกพร้อมแผนลดแก๊สเรือนกระจก ตัวนี้ก็คือ NAMA นั่นเองนะคะซึ่งเมื่อไหร่ที่เรามี NAMA เราก็ต้องพัฒนา MRV ของเราควบคู่กันมา เพราะเราจะส่งเฉพาะ NAMA ไปไม่มีระบบควบคุมคุณภาพไม่ได้นะคะอันนี้คือเป็นประเด็นว่าแล้ว domestic MRV ของประเทศเรามีหรือยังณปัจจุบันคือยังไม่มีนะคะ NAMA เราก็ยังไม่ได้ประกาศว่าเป็น NAMA นะคะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา พอขอบ 17 นะคะ ทีนี้ก็บังคับนิดนึงแล้วนะคะว่าประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยคุณจะต้องส่งไอ้ตัว BUR นะคะเป็น Biannual Update Report ซึ่งก็ประกอบไปด้วยตัว รายงานก๊าซเรือนกระจก พร้อมแผนในการลดก๊าซเรือนกระจกนะคะแล้วก็ชัดเจนเลยว่าอย่างน้อยขั้นต่ำ NAMA ของคุณต้องมาพร้อมกับ Domestic MRV นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางที่ประชุม COP เนี่ยก็ได้แจ้งว่า ทาง COP เนี่ยก็จะพัฒนาทาง ตัว SAPTA เนี่ยนะคะจะพัฒนา General Guideline สำหรับ MRV ขึ้นมานะคะแต่ณปัจจุบันก็น่าจะ 2 ปีแล้วที่ยังไม่คลอดออกมาเลยนะคะซึ่งเราก็คงนั่งรอไม่ได้ เราก็คงต้องพัฒนาของเราไปก่อนนะคะทำ Domestic MRV ของเราไปก่อนนะคะ ตัวภาพนี้เนี่ยก็จะทำให้ท่านเห็นภาพมากขึ้นนะคะว่าไอ้ตัว MRV นั้นเนี่ยมันเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัว อะไรบ้างนะคะ MRV ภายใต้กรอบนั้นเนี่ยส่วนแรกก็คือไปโฟกัสเรื่องของการทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ขาขาหนึ่งก็คือใช้เงินตัวเองนะคะถ้าใช้เงินตัวเองเนี่ย ก็จะมีแค่ domestic MRV เราสามารถที่จะพัฒนาระบบตรวจวัดเองนะคะ report อย่างไร verify อย่างไรได้เองนะคะแต่ถ้าเราขอเงินสนับสนุนจากต่างประเทศ มันก็จะเข้าข่ายของ international MRV นะคะซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมาประเทศไทยทำ Greenhouse Gas Inventory มา 2 ครั้งแล้วนะคะแล้วก็ทุกครั้งก็ขอรับการสนับสนุนจากต่างประเทศนะคะซึ่งเราก็พยายามที่จะ ใช้แนวทางของต่างประเทศ แต่เนื่องจากว่าเราเป็นประเทศกำลังพัฒนา แนวทางนั้นก็เลยไม่เข้มข้นนะคะแต่ณปัจจุบันนะคะถ้าเราขอสนับสนุนอีกเนี่ยแนวทางน่าจะถูก เราน่าจะถูกบีบให้ทำให้มันเข้มข้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็เทียบเท่ากับประเทศ ที่เป็นพัฒนาแล้วนะคะอันนี้คือแนวโน้มคือเราก็คงยังอยู่เกาะติดกับเรื่องของ ทำ International MRV นะคะ สำหรับอีกขาหนึ่งนะคะนอกจากเรื่องของก๊าซเรือนกระจก ก็จะมาโฟกัสเรื่องของ NAMA ก็คือแผนการลดก๊าซในประเทศนะคะในส่วนนี้ก็เช่นเดียวกัน ประเทศเราทำเอง support เองก็เข้าสู่ domestic MRV นะคะแต่ถ้าประเทศเราขอรับการสนับสนุน ซึ่งอาจจะเป็นการสนับสนุนจากต่างประเทศหรือมูลนิธิต่างๆนะคะหรือเอาไปขายนะคะเราทำ NAMA แล้วได้เครดิตเอาไปขาย ในส่วนนี้ก็จะอยู่ในขาของ International เหล่านี้จะต้องดำเนินการตามระบบของ International MRV ซึ่งก็ต้องดูกันเป็น เป็นเรื่องๆไปเป็นโครงการไปนะคะถ้าไปร่วมกับอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ยกตัวอย่างธนาคารญี่ปุ่นใช่ไหมคะเราไปร่วมกับธนาคารญี่ปุ่นเราก็ต้องใช้ International MRV ของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเป็นต้น นั้นดูแล้วประเด็นของ Inter MRV นั้นเนี่ย ยังไม่น่ามีปัญหามากนักคือเรารับเงินใครเราก็ต้องทำตามเจ้าของเงินนะคะแต่ไอ้ที่มีปัญหาคือไอ้ตัว domestic นะคะซึ่งปัจจุบันนี้เรายังไม่มีตัวนี้อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพ กว้างๆที่ให้ท่านเห็นนะคะว่า MRV จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวอันไหนบ้างนะคะ อันนี้กลับมาดูเรื่องของผลนะคะผลการศึกษานะคะจากผลการศึกษานะคะในเฟสแรกของเรานั้นเนี่ยเราก็ศึกษามาว่าตัว MRV ในการทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยนั้นเนี่ย มีแนวโน้มที่จะถูกบังคับให้มีความเข้มข้นเท่ากับประเทศที่กำลังที่พัฒนาแล้วนะคะ อันนี้ เดี๋ยวนะคะอันนี้น่าจะผิดนะคะต้องเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเรามีศักยภาพที่จะ ดำเนินการได้นะคะซึ่งแม้ตอนนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้นะคะมาจากการทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกทั้ง2ครั้งแล้วนะคะว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างแล้วทุกครั้งเราก็จะมีการ พัฒนามีการปรับปรุงแก้ไขประเด็นตรงนั้นนะคะซึ่งตอนนี้ก็ทราบว่าเขาติดต่อขอรับสนับสนุนสำหรับรอบที่3แล้วนะคะทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกฉบับที่3แล้วนะคะ แต่สำหรับนาม่านั้นเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องใหม่นะคะซึ่งเราเองก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเราควรที่จะต้องเริ่มมีคู่มือก่อนนะคะมีคู่มือหรือแนวทางในการดำเนินการก่อนว่าถ้าเรามีโครงการขึ้นมาเป็นโครงการ A โครงการ A นั้นเนี่ยควรจะมีแนวทางในการ MRV อย่างไรนะคะ โครงการในปัจจุบันนะคะที่ประเทศไทยมีนั้นเนี่ย มัน จะมีแต่โครงการที่เข้าข่ายนะคะเข้าข่าย MRV ซึ่งมีทั้งภาคบังคับแล้วก็ภาคสมัครใจนะคะจะยกตัวอย่างให้ท่านฟังโครงการหนึ่งจะเป็นเรื่องของพรบ อาคารควบคุมโรงงานควบคุมนะคะที่จะต้องให้ทางอาคารควบคุมหรือโรงงานที่มีการใช้ไฟฟ้าเกินกำหนดเนี่ยจะต้องส่ง เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย <laughs> ส่งปุ๊บดับเลยนะคะจะต้องส่งรายงานการใช้พลังงานใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยพอเราไปศึกษาในตัวอันนี้เป็นภาคบังคับทางกฎหมายใครไม่ทำผิดกฎหมายนะคะพอเราไปดูในระบบแล้วเนี่ยเราพบว่ามันเป็นระบบ MRV ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพทีเดียวนะคะมีกระบวนการวัดที่ มีมาตรฐานมีแบบฟอร์ม